Labubu ราคาตกหนักมากคนที่เคยซื้อ 2-3 พันมีเคืองค่ะ เพราะตอนนี้ของเกลื่อนตลาดขาย 700-800 เนี่ยยังขายไม่ออกเลยค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเขาเลิกฮิตกันแล้วเหรอ เดี๋ยวเตยสรุปให้ฟังค่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูการตลาดของ Popmart แล้วก็เป็นอะไรที่คุ้นเคยค่ะ เพราะก็มีหลาย ๆ แบรนด์ทำเหมือนกัน คือถ้าสินค้าไหนออกมาใหม่เป็นกระแส เขาจะไม่เปิดให้ซื้อง่าย ๆ ค่ะ การจะซื้อได้นั้นก็ต้องลงทะเบียนก่อนค่ะ แล้วการลงทะเบียนก็ยากเย็นเหลือเกิน คนธรรมดาเนี่ยกดไม่ค่อยได้แล้วค่ะ ส่วนใหญ่คนที่กดคิวได้ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า พอเข้าไปถึงที่ร้านได้แล้วเขาก็จะกวาดซื้อทุกอย่างตามโควต้าที่ซื้อได้ แล้วก็นำมาขายต่อในราคาที่สูงกว่าที่ช็อปค่ะ ถ้าตัวไหนไม่ค่อยฮิตเขาก็จะบวกกำไรน้อย ถ้าตัวไหนฮิตมากๆ เขาก็จะบวกกำไรมากตามความต้องการของตลาดค่ะ ความจริงแล้วลาบูบูมาการองที่ Popmart นั้น ราคาขายจะอยู่ที่ 1 กล่องสุ่ม 550 บาทค่ะ 1 บล็อก 6 กล่องสุ่มจะอยู่ที่ราคา 3,300 บาท ในช่วงแรกที่เข้าไทยนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็หิ้วมาขายกันราคา 700-800 ค่ะ ราคาเนี้ยวางคาร้านขายไม่ค่อยออกด้วยซ้ำ แต่จู่ๆตุ๊กตามอนสเตอร์ตัวนี้ก็เริ่มมีกระแสเพราะว่าดาราคนดังต่างๆ เริ่มซื้อมาห้อยกัน แฟนคลับที่เห็นเนี่ยก็ซื้อตามค่ะ ราคาก็เลยพุ่งขึ้นมาเป็นพันกว่าบาท แล้วก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆพอสินค้าเริ่มฮิตของเริ่มขาดตลาดพ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มไป pre สินค้าจากจีนมาขายกันแล้วค่ะ ราคาต้นทุนสูงเท่าไหร่ก็ยอม เพราะคนไทยในตอนนั้นเนี่ยก็พร้อมที่จะซื้อเหมือนกัน และแล้วจุดพีคของ Labubu ก็มาถึงค่ะ เมื่อน้องลิซ่าลลิสามโนบาลได้ถ่ายรูปคู่กับ Labubu ลง IG ทำให้ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็น 2 เท่าในข้ามคืนเลยค่ะ 1 กล่องสุ่มเคยพุ่งไปถึง 3,000 บาท 1 ยกบล็อกเคยพุ่งไปถึงเกือบ 20,000 บาทเลยค่ะ ของร้านไหนที่ pre มาแล้วมาถึงก่อนก็โชคดีไปค่ะ บวกกำไรขายชนิดที่ว่าดาวรถกันได้เลยทีเดียวค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่าสินค้ากระแสก็ย่อมมีราคาตกเป็นเรื่องธรรมดา แต่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วขาลงของ Labubu เริ่มมาจากตอนไหน ทำไมถึงลงไวขนาดนี้ ก็ต้องอธิบายแบบนี้ค่ะ พอทางบริษัทเขารู้แล้วว่าสินค้าตัวนี้เป็นกระแสกำลังขายดี เขาก็เร่งการผลิตอย่างหนักค่ะ เน้นงานด่วนเน้นงานไวคุณภาพไม่สนใจค่ะ บางคนแกะกล่องมายังกับของปลอมเลยค่ะ ผู้บริโภคก็เริ่มจะเบื่อแล้วราคาก็แพง ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังที่จะได้ซื้อทุกสีทุกแบบ บางคนเนี่ยมีแค่ตัวเดียวก็พอแล้วทีนี้ก็เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ ของเริ่มล้นตลาดค่ะ เพราะพ่อค้าแม่ค้าที่ pre ของจากจีนมาก็มีอยู่เยอะ ไปหิ้วจากไทยมาก็มีอีกเพียบ คนซื้อเห็นว่าขายแล้วได้กำไรดี ก็ผันตัวมาเป็นคนขายแทน กลายเป็นว่ามีแต่คนขายค่ะ ไม่ค่อยจะมีคนซื้อ ประกอบกับว่า Labubu เนี่ยได้ปล่อยเวอร์ชั่น 2 ที่ชื่อว่า Have a Seat ออกมา ทำให้คนหันไปสนใจคอลเลกชันใหม่กันหมด แต่ปรากฏว่าตัวเวอร์ชัน2 ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าเวอร์ชันแรกค่ะ เพราะราคาพุ่งสูงสุดไปแค่ 12,000 บาทต่อบล็อกเท่านั้น ราคาเนี่ยยังไม่เท่าเวอร์1ที่สูงไปถึง 20,000 บาทเลยค่ะ เหตุผลเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคนส่วนใหญ่มีเวอร์1กันหมดแล้ว ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องซื้อเวอร์2ไปทำไม ความนิยมก็เลยไม่ได้สูงเท่าที่ควรค่ะ ส่วนเวอร์แรกที่พ่อค้าแม่ค้าซื้อมาตุนกันเอาไว้ก็นั่งเหงาเลยค่ะ เพราะล่าสุดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Popmart เขาปล่อยลาบูบูมาการองมาอีกไม่ต่ำกว่า 10,000 บล็อกค่ะ ราคาขายยกบล็อกตอนนี้ดิ่งลงเหวไปถึงบล็อกละ 4,300 บาท ทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางคนถึงกับยอมทิ้งคิวซื้อของเลยค่ะ เพราะไม่อยากไปเสียเวลากับกำไรที่น้อยมากๆ แล้วก็เสี่ยงที่จะขายไม่ออกด้วย ทำให้ที่ช็อปต่างๆ มีของเหลือเยอะมากค่ะ เหลือจนคนปกติสามารถเข้าไป walk in ต่อคิวเพื่อซื้อได้ในราคา 1 กล่องสุ่ม 550 บาท จำกัดคนละ 1 กล่อง แน่นอนว่าเกิดปรากฏการณ์ห้างแตกค่ะ คนต่อแถวยาวกันเป็นกิโล ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนอาจจะงงว่ากระแสตกแล้วทำไมยังมีคนต่อคิวซื้อ ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆนะคะ สินค้าเหล่านี้ถ้าคนไทยได้ซื้อในราคาปกติเขาซื้อกันไหวอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าต้องไปซื้อตัวเป็นพันสองพันเนี่ย หลายๆคนก็ซื้อไม่ไหวอยู่แล้ว พอหลายคนก็เริ่มรู้แล้วว่าเดี๋ยว Popmart ก็ปล่อยของออกมาอีก เพราะฉะนั้นก็รอซื้อราคาช็อปกันดีกว่าค่ะ นานหน่อยแต่ถูกกว่า เรื่องราวก็เป็นแบบนี้นั่นแหละค่ะ ทุกคนฟังแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ